ฮัลโหลพอดีแก้วที่สั่งไปอะยังไม่พอใจเลยอะออกแบบให้ใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ลูกค้าจะแก้ตรงไหนบ้างอะคะ
คือตรงวงกลมเนี่ยรู้สึกยังไม่ค่อยชอบเลยค่ะ มันสามารถเปลี่ยนเป็นรูปทรงอื่นได้ไหมคะ
ขออนุญาตถามนะคะ ลูกค้าเกิดปีนักษัตรอะไรอะคะ
ก็ปีวอกถามทำไมอะ
นั่นไงว่าแล้วปีวอก คุณลูกค้าเป็นคนท่าทองแต่ไม่ใช่ท่าทองซาวนะคะ
ฮะ
คนท่าทองนะคะ เป็นคนดูน่าเชื่อถือมีมาตรฐาน แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าเหมาะกับสัญลักษณ์วงกลม หมายถึงความสมบูรณ์แบบแต่แรกเริ่ม ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
อ๋อ ก็ได้ค่ะถ้างั้น แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนสีได้ไหมคะ พอดียังไม่ค่อยชอบตรงสีเลยค่ะ
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะลูกค้า คนท่าทองอย่างลูกค้าเนี่ย สีขาวคือเลิศที่สุดแล้ว เพราะว่าสามารถสื่อถึงความเรียบง่ายของร้านกาแฟได้ดีทำให้โลโก้ของคุณลูกค้าเนี่ยรู้สึกถึงความโปร่ง ความสะอาดแล้วก็ความอ่อนโยนของร้านลูกค้าเลยนะคะ
จริงอะความหมายที่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอเคโอเคงั้นคุณพี่เอาตามนั้นก็ได้ค่ะคุณน้อง
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ